สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งค่ะ อากาศอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสององศานะคะ กลางวันก็ร้อนเลยนะคะ วันนี้ วันนี้จะพาไปดูกุหลาบในกระถางนะคะ มีทั้งสวยและไม่สวย มีทั้งแข็งแรงและไม่แข็งแรงนะคะ ยิ่งแดดดี อากาศดียิ่งบานเร็วนะคะ เนี่ย วันต่อวันเลยค่ะ สวยนางสวยแล้วมีความหอมนิดหน่อยนะคะ โอเคเลยค่ะ ต้นเนี้ยดีมาก ถูกใจ ดูสิคะดอก ดกอะไรขนาดนั้น เห็นแล้วแบบ อยากเด็ดไปจิ้มน้ำพริกจังเลยค่ะ เห็นแล้วเกิดความหิวเลยอ่ะ นี่ค่ะ สีสวยเลยนะคะ หนูเพิ่งรดน้ำไปค่ะ ช่วงนี้แดดร้อนทุกวันนะคะ ก็รดวันละครั้งค่ะ ตอนเย็นหรือตอนเช้าก็ได้นะคะ หลังสิบโมงไปแล้วจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่าถ้าอากาศร้อนแล้วมันจะลวกค่ะ ไม่แนะนำให้รดน้ำตอนกลางวันนะคะ ใครจะทำก็ทำไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่บ้านไม่ทำนะคะ จะรดตอนเช้าหรือตอนเย็นเท่านั้นนะคะ ตอนเย็นก็ช่วงนี้แหละค่ะ ห้าโมงไปแล้ว หรือตอนกลางคืนก็ได้ ส่วนตอนเช้าก็เจ็ดแปดโมงเก้าโมงได้ค่ะ ถ้าหลังสิบโมงไปแล้วหนูจะไม่รดนะคะ เพราะอากาศร้อนแล้วเดี๋ยวดินมันร้อนเนี่ยมันจะลวกค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ <laughs> ส่วนตัวค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูในกระถางกันนะคะ นางกำลังบานค่ะ My Garden ดอกใหญ่สวยหอม หอมมากนะคะ ไปดูในกระถางมาดูโซนนี้กันก่อนค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเอาแต่ต้นสวยๆให้ดู ที่ไม่สวยก็มี ไม่แข็งแรงก็มี จะตายก็มีค่ะ อันนี้สวยนะคะ สวยมาก หนูชอบมาก แล้วก็ เอ่อ หอม สีหวานค่ะ แต่ไม่รู้จักชื่อนะคะ <laughs> ชอบทั้งใบและดอกนะคะ ต้นนี้ ชอบ นี่ค่ะ บานแล้วค่ะ บานแล้วนะคะ นางไม่แข็งแรงค่ะ แต่หนูก็ไม่ทิ้งนะ เพราะชอบ อยากจะหาซื้อมาปลูก แต่เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร อันนี้ดอกก็สวยนะคะ แต่ไม่แข็งแรงค่ะ ดอกร่วงเสร็จ พอมันบานแล้วมันก็เหี่ยวแห้ง หนูก็เลยตัดนะคะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะ ถ้าสองสามอาทิตย์นะ มันเป็นสีน้ำตาลแห้งตายไปก็คงไม่รอดก็ต้องขุดทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ซื้อมาช่วงหน้าหนาวนะคะ อันนี้ก็ออลิเบียโรสนะคะ อยู่มาหลายปี ปีก่อนๆโน้นนะสวย ปีที่แล้วหนูตัดมันก็เลยไม่สวยนะคะ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ มันไม่ดอกหรอก นี่ค่ะ แต่แตกใบมาอยู่มันไม่ตายนะคะ ไม่ตาย แต่ก็ไม่มีดอกค่ะ ไอ้ข้างหลังนี่คนละต้นนะคะ คนละต้น ไอ้ข้างหลังนี่ต้นเนี้ย ลงใหม่เหมือนกัน เหมือนจะไม่รอดนะคะ เนี่ย เห็นไหม เป็นสีน้ำตาลแล้วพอเราตัด ตัดก็มาเป็นตรงนี้ คือเป็นลามมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะดอก อาการเหมือนจะไม่รอดนะคะ แต่ก็ยังมีดอกสองดอกอยู่ก็เลยปล่อยไป แบบนี้เยอะนะคะ กุหลาบในบ้านเนี่ย จะไปไม่ไปจะอยู่ไม่อยู่อะไรประมาณนี้ นี่ นี่ก็น้องใหม่นะคะ น้องเก่าขุดออกไปแล้ว เป็นคนไม่ค่อยรอนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่ก็จะขุดแล้วลงใหม่เลยค่ะ เลนี่บลูนะคะ เลนี่บลู นี่ค่ะ ต้นนี้ประมาณความสูงอยู่ที่ไม้บรรทัดหนึ่งน่าจะได้นะคะ ตอนนี้ มันน้องใหม่อยู่ค่ะ มาลุ้นว่าจะรอดไหม อยู่กับสีเหลือง นี่ค่ะ เข้ากันไม่เอ่ย เหลืองกับชมพู ไอเนี่ยมันมันเป็นกุหลาบเลยก็จริง แต่มันไม่ได้สูงยาวเข่าดีเร็วขนาดนั้นนะคะ ยาฮูมาน้อยมาน้อย ไปดูในกระถางกันค่ะ สีเหลืองนี่บานสวยนะคะ จริงๆก็อยากถ่ายให้ดูทุกวันนะคะ แต่กลัวว่าจะเบื่อค่ะ เนี่ยบานเต็มเลยนะคะ ตอนนี้กำลังงามเลยค่ะ สีเหลืองนี่ ส่วนข้างล่างนี่กำลังแตกนะคะ เนี่ยเขียวๆยาวๆเนี่ย แตกเนี่ย ช่วงเดือนเก้าเดือนสิบมันก็จะดอกเป็นสีม่วงนะคะนี่ค่ะ มาดูในกระถางกันเลยนะคะ นี่ในกระถาง โหร่วงเลยก็มี <laughs> ดอกกำลังร่วงเลยก็มี มีเยอะเหมือนกันนะพี่นะ เดี๋ยวหนูนับก่อนนะ สาม หก เก้า โอ้ สิบพอดีเลยค่ะเนี่ย อยู่ตรงนี้สิบพอดีเลยนะคะ สิบพอดี มีทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ เนี่ยสังเกตดู กระถางอ่ะใหม่ก็มีเก่าก็มีค่ะ แต่ว่าดอกกุหลาบนี้มีทั้งแข็งแรงและไม่แข็งแรงแล้วซื้อมาปลูกนะคะ บางต้นก็ไม่มีชื่อนะคะ บางต้นก็มีชื่อ ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็รอเหลือเกินเนี่ย อยากให้ดอก นี่ค่ะ นันนี่ว่าอีบาร่านะคะ ใจแกนกลางมันเป็นสีเหลือง อยากให้ดอก มันไม่ดอกสักที อันนี้กุหลาบเลื้อยคิงโรสนะคะ ดอกเป็นพวง แต่กำลังตุมๆค่ะตอนนี้ อันนี้ชมพู
ミッキーの花まだだよ。
อืมมิกกี้โนฮานะ มิกกี้โนฮานะมาได้เหรออันนี้ดิสนีย์แลนด์นะคะ ชื่อกุหลาบ
うん？
ดิสนีย์แลนด์
買ったの？
อืม 買ったよ
デジランドで。
そうそう
えちゃんもデジリランド行ったよ。
อืม
ばあばはいた？
มาดะอืมอันนี้ก็ยังตูมอยู่ค่ะยังตูม
パパのばあば、パパのばあばいたんだって。
อืมอันนี้ก็เลนี่บลูนะคะ มีหลายต้นค่ะ เริ่มบานหน่อยแล้ว อันนี้ไม่แข็งแรงนะคะเนี่ย <laughs> ไม่แข็งแรง ตัดไปตัดมาจนเหลือแค่นี้ ดอกร่วงนะคะ ร่วง ร่วงแล้ว ร่วงหนูก็จะเด็ดแบบนี้นะคะ ถ้าดอกมันวายแล้วก็เด็ด เพราะว่าถ้าเก็บไว้เดี๋ยวมันจะเป็นเม็ด กว่ามันจะเป็นเม็ดนี่มันกินสารอาหารไปเยอะมากนะเราอยากได้พลังงาน โอ้ มาแล้วค่ะเนี่ย กิ่งกระโดงเห็นไหมคะ นี่มาแดงๆแล้วค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะเนี่ย นี่ อันนี้ซื้อมาประมาณพันห้าร้อยเยนมั้งคะ มันไม่แข็งแรง ซื้อมา ชื่อมันก็คงหายไปแล้วมั้ง ลองมาปลูกดู โอ้ มันก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็โอเคนะคะ อันนี้ยังสวย ไม่ใช่ <laughs> มันจะตายไม่ตาย ตอนแรกเอาลงดิน อันนี้ก็เดวิดนะคะ ซื้อมาตอนนั้น เดวิด อันนี้ก็คิงโรสค่ะ คิงโรสมีสองต้น คิงโรส ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ลองดู อันนี้คือในกระถางนะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในกระถางเหมือนกันค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็ไม่แข็งแรงนะคะ ขุดมาจากจากปลูกลงดินนั่นแหละค่ะ ขุดมามาใส่กระถางไว้ ต้นไหนถ้าปลูกเจ็ดเดือนหรือปีหนึ่งไม่ไปไหนมาไหนหนูก็จะขุดมาไว้นี่นะคะ เนี่ยลักษณะของอาการจะไม่รอดก็เป็นอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ดูดอกสิคะ เนี่ยถ้าทางจะไม่รอดนะคะ ก็ขุดมาไว้ บางต้นก็เหมือนจะรอดนะคะ เอ็มะมาก้อยดิเหรอ มีอยู่สามสี่ห้าหกเจ็ดอันได้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เป็นกิ่งน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละค่ะ เหมือนจะไม่รอด นี่อยู่มุมนี้นะคะ อันนี้กุหลาบในกระถางนะคะ วันนี้แนะนำกัน ไอ้ที่ไม่งามไม่แข็งแรงนี่แหละค่ะ
よく。
อันนี้ปลูกขิงไว้อยากกินใบขิงใส่กับซุปหน่อไม้ไม่ขึ้นสักทีสะระแหน่ ผักแพรวผักแพรวอันนี้เพิ่งขุดมาเมื่อวานนะคะ สองต้นเนี่ย ขุดจากดินนั่นแหละค่ะมาไว้นี่ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ฝั่งลานจอดรถ อันนี้น้องสวยมากเลยค่ะเนี่ย อยากให้ชม
これ何これ。
นี่ สวย สีสวยอ่ะ ยาไส้เหรอ สีสวยนี่ค่ะ ชื่อ ซาฮาราเก้าสิบแปดนะคะ นี่ ตรงปกไหม นี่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  นี่ สวยเลยอ่ะ ซื้อมาแบบต้นไม่แข็งแรงนะคะเนี่ย ซื้อมาแบบต้นไม่แข็งแรงเลย โอ้ย กิ่งกระโดงมาแล้วสองอันข้างในนั่นนะคะ แดงๆน่ะ เล็กๆ เห็นไหม นี่ค่ะ ซาฮาราอยากโชว์น้องมากเลยค่ะ สวยเลยอะ ถ้าต้นใหญ่นะ หนูจะเอามัดใส่กำแพงตรงนี้เลยค่ะเนี่ย ถ้าต้นใหญ่นะคะ นี่ ถ้ามันต้นใหญ่ขึ้นหนูจะมัดใส่ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ย อันนี้คือคิดไว้นะคะ มันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้ มันอาจจะสวยในตอนนี้ แต่ที่แน่ๆใจฟูเพราะอะไรมันขึ้นมาสองอันแล้วค่ะ กิ่งกระโดงนะคะ อ่า เถิบมาข้างๆเลยค่ะ อือหือ บานเร็วเลยนะ เมื่อวานยังไม่เนี่ย เมื่อวานยังไม่แดงนะคะ ตรงเนี้ย ใจกลางเนี่ย เดี๋ยวขึ้นเก้าอี้หน่อย
食べたい。食べたのね、早く。食べない、食べない。
นี่ ตอนเย็นนะสีสวยมากนะคะ ตอนเย็นแล้วถ่ายรูปถ่ายวิดีโอสีสวยจริงๆ ดอกไม่ใหญ่นะคะ ประมาณ เจ็ดแปด เซน
食べないよ。
แต่ว่าเป็นช่อちょっと、ちょっとビデオ撮るわ。あなた座って、あそこで座って、待ってて。สวัสดีค่ะเหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
もっと声大きい言って。
สวัสดีค่ะ
โอเคもういいよ。โอเคありがとう。โอ้ยรำคาญไหมคะ บอกให้สวัสดีค่ะ แหกปากซะ ดูสิคะกุหลาบ หืม สวยอ่ะ สวย อยากให้มาเห็นใกล้ๆยังเลยค่ะเนี่ย ช่วงเย็นๆนี่คนเดินผ่านเยอะนะคะ มีแต่คนชมว่าสวย เก่งจังเลย ปลูกเก่งอะไรอย่างเงี้ย เดวิสเนี่ย ดอกดีนะคะ เสียอย่างเดียวเหี่ยวไวมากเลย นี่ เหี่ยวจริงๆอ่ะ
どっちは
เหี่ยวไว สองต้นเลยนะคะ ในกระถางนี้เดวิส
ね、これとか。
นี่ ก็สักสามสี่วันน่าจะบานหมดนะคะ
何
พรุ่ง
言ってんの？
วิดีโอทดเตมาสึ
喋ってたんでしょ。
อืม
喋はやる。こんにちは。
はい、こんにちは。
いいですね、お花。
うん。こんにちは。สวัสดีค่ะ
こんにちは。สวัสดีค่ะ。
<laughs> 危ないよ。危ないよ。
ひひ。さっきにちゃう。
อืม นี่ค่ะ ตอนเย็นนะคะอาสโกดาเมโยลูกคิโตนะอิเยโยเข้าไปไม่ได้นะคะ บ้านคนอื่น สวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนเย็นนะคะ บานเยอะขึ้นทุกวัน นี่ค่ะ ประมาณนี้
私の。
恥ずかしいダメ
うん、私の。こればあばの？
อืม พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ นี่แหละค่ะ ไปค่ะ อันนี้ของพาเลสนะคะ กิ่งมันยาวมาถึงนี่ ดอกนี้พาเลสค่ะ ดอกนี้มาลีนะคะ มาลีจัง เนี่ยค่ะ ดอกสีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เข้ม อันนี้จืดๆหน่อย นี่ กิ่งมันยาวมานี่เลยค่ะเนี่ย ยาวมาถึงนี่ กิ่งของนุ่นนะคะ เนี่ย ช่อนี้ก็เหมือนกัน อันนี้นะคะ
あまり微妙のないで。
อืม โอเคค่ะ วันนี้ก็พาชมประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะถ่ายให้ดูทุกวันค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะคะ นะช่วงนี้มันกำลังบานก็เลยอยากให้ชมทุกวัน ดอกตูมก็สวย ดอกบานก็สวยนะคะแมงแคงค่ะ แมงแคง หนึ่ง สอง สาม สี่ โห เยอะมาก มากินน้ำหวานในกุหลาบ อยากฉีดยานะคะ มีคนถามว่าฉีดยายังไง บางทีหนูก็สองอาทิตย์ครั้งนะคะ ช่วงนี้ค่ะต้องฉีด เพราะว่าเพลี้ยไฟลายแดง เอ่อ เชื้อราเยอะ แต่ทีนี้ช่วงนี้หลานอยู่มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเนี่ย ก็เลยไม่ได้ฉีด เดี๋ยวให้เขากลับไปแล้วหนูก็จะฉีดนะคะ ส่วนปุ๋ยนี่พูดประจำเลยค่ะ เดือนละครั้งค่ะ ไม่ได้จดวันที่นะคะ เดือนละครั้ง เมื่อก่อนน่ะ สมัยก่อนหนูสองเดือนครั้งหนึ่งด้วยซ้ำ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเดือนละครั้ง ปุ๋ยสูตรธรรมดา แปดแปดแปด นะคะ สำหรับผักผลไม้ทั่วไป
皆さん見なさい。
ยาก็ยาตัวเดิมที่เคยใช้นี่แหละค่ะ เห็นแตกกิ่งกระโดงมาแล้วอันนึงนะคะ วันนี้รดน้ำสองเรียบร้อยแล้ว แตกมาหลายต้นค่ะ ไปเอียวให้ ให้เจ๊
パパどうらいるけど。
โม เออไปโอกาสั่งเดี๋ยวพลให้เจ๊ อันนี้แดงใบด่างนะคะ ดอกยังไม่บานเลยค่ะ ที่สำคัญเหมือนจะมีกิ่งกระโดงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งอัน แล้วก็ ตรงนี้หนึ่งอัน มันจะเป็นกิ่งที่แข็งแรงสวยงามหรือเปล่ามาลุ้นกันอีกทีค่ะ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมันยาวเร็วนี่ก็ว่าแสดงว่าใช่ ถ้าอาทิตย์หนึ่งมันไม่ไปไหนมาไหนก็แสดงว่าเป็นกิ่งตาบอดก็ให้รีบเด็ดทิ้งนะคะ นี่มันยาวขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งได้แล้วค่ะ ก็แสดงว่าเป็นกิ่งที่สวยงามและดีนะคะ อันนี้ สังเกตได้ง่ายค่ะ สังเกตได้ง่าย ช่วงนี้มีอะไรดีๆบำรุงเข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันผลิตดอกด้วย แล้วที่สำคัญมันจะผลิตกิ่งกระโดงด้วยค่ะ อาย อืม ใช่ อันนี้ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นตอนเย็น สวยจริงๆเลย ออกมานั่งเฝ้าทุกวันนะคะเนี่ย อันนี้ก็เลนี่บลูนะคะ นี่ แต่ยังไม่บาน เลนี่บลูค่ะ ยังไม่บาน อันนี้ได้มาหนึ่งดอกแล้วนะคะ นี่ สูงมากเลยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ช่วงเดือนสิบสอง เดี๋ยวถ้าทำการตัดแต่งกิ่ง เดี๋ยวจะรีเซ็ตใหม่เลยค่ะ แก้มัดออกให้หมดแล้วก็ เอามันให้ลงมาต่ำๆหน่อย ต้องเดือนสิบสองนะคะ ตอนนี้ไม่ทำนะคะ จะทำช่วงหน้าหนาวค่ะ โอเคค่ะ พาชมกันประมาณนี้นะคะ อุตส่าห์ว่าจะไม่ให้ยาวแล้วนะ <laughs> แต่ก็ยาว แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ฝากติดตามกุหลาบบ้านกุลด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ